วันนี้พูดคุยทางพี่โจกันในฝั่งของตัว AMATA พี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับท่านคุณทุกท่านครับ
เชิญเลยครับพี่
โอเค ได้ ก็เป็น Company Update นะครับสำหรับ AMATA หลังจากที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ เราได้มีโอกาสเข้าไป งานฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของตัวบริษัทที่จัดขึ้นที่ AMATA Castle ที่ชลบุรีนะครับ มันมีทั้งปัจจัยบวกนะครับ แล้วก็ที่ที่เราได้มาจากใน การเข้าร่วมงานเนี่ยมีอยู่ สาม เรื่อง เรื่องที่หนึ่งเนี่ยแม้ว่าบริษัทจะยังไม่ได้ประกาศ ยอดขายที่ดินในปีที่แล้วอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าก็คุณวิกรมนะครับก็ให้ข้อมูล ว่ายอดขายที่ดินปีที่แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นจุดสูงสุด ตั้งแต่ตัวบริษัทตั้งเป้ามานะครับในเชิงของ value นะครับแล้วก็ในเชิงของของเวียดนามเองเราก็มีคุยกับผู้บริหารท่านอื่นๆเนี่ยก็ไตรมาสสี่ก็ทำยอดขายได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นเองเนี่ยณขณะนี้เราก็เชื่อว่ามีโอกาสสูงที่ยอดขายปีที่แล้วเนี่ยจะเกินเป้าที่ สองพันห้าร้อย ไร่นะครับซึ่งตอนนี้เราก็มองขึ้นไประดับเกือบเกือบ สามพัน นะครับอาจจะไม่ถึง สามพัน ดีแต่ว่าก็เป็นตัวเลข สองพัน ปลายๆนะครับ โดยลูกค้าหลักๆที่ที่เข้ามาในไตรมาสที่สี่เนี่ยก็จะมีตัวที่ เวียดนามเองเนี่ยก็จะมีพวก เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์พวก tech พวก Foxconn นะครับที่เข้ามาขณะที่เมืองไทยเองเนี่ยทางคุณวิกรมก็เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ในในในบางรายการนะครับก็บอกว่ามี Garmin ที่เป็นนาฬิกาหรูเข้ามานะครับแล้วก็มี ซี ดี เอส ที่ทำเกี่ยวกับ Data Center เข้ามานะอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่หนึ่งว่าปีที่แล้วเนี่ยยอดขายน่าจะดีนะครับเรื่องที่สองเนี่ย ในปีนี้เองเนี่ย ในส่วนของ ยู เอส China Trade War ที่ที่ทุกคนก็ก็ยังกังวลกันอยู่ว่ามันจะ escalate ขึ้นขนาดไหน นะครับทางบริษัทก็มองว่าบอกว่าตอนนี้มันมี geopolitical tension ใน regional เราด้วยนะอย่าลืมนะตอนนี้ลูกค้าไต้หวันเนี่ยก็เข้ามา พูดคุยนะครับเข้ามาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เองบริษัทก็ประเมินว่ายอดขายที่ดินน่าจะยืนได้ในระดับสูงนะครับ เรื่องที่สามเนี่ย ปีนี้เขาน่าจะมีในเรื่องของนิคมใหม่ ที่ลาวนะครับ AMATA Smart and Eco City นาหม้อ นะเฟสแรกเนี่ย หกพัน ไร่นะครับก็น่าจะเริ่มขายได้ ซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีในเรื่องของเอ่อ ceremony ของตัวการก่อสร้างนะครับที่มันมีมีมีการเชิญคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาเปิดเปิดเอ่อเปิดพิธีตรงนี้อยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ โดยโครงการนี้ก็ห่างจากชายแดนจีนแค่สี่สิบกิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของตัว ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยก็คงจะลิงก์ไปกันกับตัว จีนนะครับแล้วก็อยู่ที่ station เลยนะครับที่มีรถไฟลาวจีนเนี่ยตัวนาหม้อก็เป็นหนึ่ง station ที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยปีนี้ก็น่าจะมีพัฒนาการตัวนี้รวมถึง ที่เวียดนามเองปัจจุบันมีสี่นิคมนะครับมีเบียนหัวฮาลองลองถันแล้วก็กวางจิเนี่ยเขาอาจจะพิจารณาเติมอีกหนึ่งนิคมนะครับเป็นฟูก๊กนะครับทางตอนเหนือก็กำลัง study อยู่ว่าจะเติมเข้ามาได้ไหมอันนี้ก็ใกล้กับจีนเช่นเดียวกันนะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของ relocation แล้วก็การการหนีตัว trade war ที่ investor ที่เกี่ยวเนื่องกับจีนเนี่ยออกมาอยู่ในตรงนี้นะครับอันนี้ภาพรวมๆเนี่ยในเชิงของตัว ภาพของบริษัทเนี่ยก็ยังเป็นบวกนะครับในปีนี้ก็ทำให้เราค่อนข้างมั่นใจในระยะสั้นว่ากำไรไตรมาสสี่ กำไรปีสองสี่นะครับรวมถึงสองห้าเองเนี่ยน่าจะเป็นในเทรนด์ที่ น่าจะทำในเชิงของของ all time high ได้นะครับก็เป็นภาพบวก ส่วนในเรื่องของปัจจัยลบนะครับที่เราประเมินขึ้นมาเองหลังจากที่ที่งานมันก็คงจะเป็นงานบวกนะคงไม่ได้มีงานที่มีข่าวลบอะไรออกมาแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ถ้าดูตลาดหุ้นเนี่ย การการ ไอ พี โอ ของ AMATA Utilities ซึ่ง เคยมองว่าน่าจะเป็นการ unlock value ให้กับตัวบริษัท ได้เนี่ย อาจจะไม่เร็วแล้วคือตอนแรกคิดว่าปีนี้แต่ถ้าเกิดตลาดหุ้นไม่ดีเนี่ยการ ไอ พี โอ ก็ อาจจะต้อง delay ออกไปนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าตลาดหุ้นจะเป็นยังไงแล้วก็บริษัทเนี่ย จะมีพัฒนาการในส่วนตรงนี้ยังไงแต่ว่าในเชิง process เนี่ยเขายังทำอยู่นะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยที่อาจจะต้องกังวลระยะสั้นก็คือเรื่องค่าไฟเนาะ เพราะว่าบริษัทก็มีลงทุนในธุรกิจโรงไฟฟ้าอยู่เช่นเดียวกันนะครับการลดค่าไฟเนี่ยมันก็จะกระทบตัว bottom line ซึ่งปีที่แล้วเองเนี่ย สัดส่วนของกำไรจากค่าไฟเราประเมินว่าจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ bottom line นะครับปีนี้เองสองห้าก็คิดว่าประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะมี impact ไม่มากก็น้อยถ้ามันมีการลดค่าไฟลงนะครับ ซึ่งในเชิงของตัว investment เนี่ยมันก็มีสองอีกสองเรื่องที่ตอนนี้เป็นที่กังวลกันนะครับหลังจากที่ยอดขายปีที่แล้วดีจัดนะครับดีมากๆเลย เอ่อ investor บางส่วนก็มองว่าเอ๊ะแล้วปีนี้ล่ะ นะครับ ยอดขายที่ดินจะ growth จากปีที่แล้วได้ไหมนะครับจะขึ้นไปเป็น สามพัน กว่า สี่พัน อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมซึ่งตอนนี้ตัวเลขกับกับข้อมูลมันยังไม่ได้ชัดขนาดนั้นเพราะฉะนั้นมันก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอะไรที่ไม่ง่ายที่จะไปต่อนะครับเพราะฉะนั้น investor บางส่วนก็เลยเลือกที่จะ รอดูท่าทีนะครับแล้วก็ take profit ลงมาก่อนขณะที่อีกเรื่องนึงที่บอมพูดแล้วก็ทุกคนคงรอดูอยู่เกี่ยวกับคืนนี้ ในส่วนของทรัมป์นะครับที่เข้ามารับตำแหน่งเนี่ยมันจะมีการเซ็นอะไรออกมาหรือเปล่าจะมีอะไรไหมที่จะเกี่ยวข้องกับไทยแล้วก็เวียดนามซึ่งก็เป็นสองประเทศที่ได้ดุลการค้าอเมริกาอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ investor บางส่วนเลือกที่จะ consider ในระยะสั้นนะครับก่อนที่ความชัดเจนออกมาเนี่ยมันจะกลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นในเชิงพื้นฐานเองเนี่ยเรายังเป็น outperform นะครับสำหรับ AMATA ภาพ outlook เอ่อแล้วก็ที่เอ่อ performance ในระยะสั้นที่กำลังจะออกมาเนี่ยคิดว่าน่าจะดีนะครับเรายังเป็น outperform target price สามสิบสี่ บาท แต่ว่าในมุมของตัว sentiment การเทรดก็จะมีเรื่องประเด็น concern ที่เมื่อกี้เราเรียนไป สองสาม เรื่องนะครับคอย cover อยู่ครับบอมครับ
พี่โจผมขอลงมาในประเด็นแรกก่อนครับ ต้องบอกว่า เอ่อสมมุตินะครับว่ามันจบ เอ่อใกล้ๆกับ all time high จริงๆนะครับเอ่อก็คือเราคาดไว้ สองพันห้าร้อย ก็ขายที่ดินนะครับ สมมติมันจบประมาณสัก สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย หรือสัก สามพัน เนี่ย คำถามคือ พี่โจคิดว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย อืมตลาดจะให้น้ำหนักกับการ maintain หรือตลาดต้องการสูงกว่า สามพัน คำถามแรกก่อนเลยครับ
จริงๆตลาดเนี่ยเอ่อ ไม่ชอบอะไรที่ negative growth หรือว่า flat อยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นในในมุมของตลาดโดยทั่วไปเนี่ยเราก็คิดว่าเขาคงคาดหวัง
อ่า
เอ่อที่มันจะโตไปได้เรื่อยๆนะครับซึ่งซึ่งถ้าเกิดเราบอมดูกราฟก็จะเห็นแหละว่าไอ้ช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมาจากฐานที่ต่ำมากไม่ถึง
อืม อืม
พันขึ้นมาเป็นพันกว่านะครับแล้วก็จะกระโดดขึ้นไป สองพัน กว่าไร่นะครับเอ่อมันก็ทำให้ให้เอ่อเขาเรียกอะไรเอ่ยพรีเมียมของกลุ่มแล้วก็ความมั่นใจของกลุ่มเนี่ยมันเพิ่มเติมขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเองเนี่ยจริงๆเราเชื่อว่าตลาดน่าจะอยากคาดหวังในเชิงของยอดขายที่มันเกินกว่า สามพัน ในปีนี้นะครับ แต่ว่าในเชิงของบริษัทเองเนี่ยถ้าเกิดดูทางขวามืออันนี้เราพยายามทำให้เห็นภาพให้มันชัดขึ้นเวลาอธิบายเพราะว่ายอดขายที่ดินแม้ว่าเกือบๆ สามพัน มันอาจจะต่ำกว่าปี สองพันสิบสอง เนาะที่ตอนนั้นมันมีประเด็นเรื่องน้ำท่วมเป็น one time เนี่ยขึ้นไป สามพันสามร้อย เนี่ยแต่ถ้าเกิดดูทางขวามือดูในเชิง value หรือว่าเม็ดเงินที่บริษัทขายได้นะครับแล้วก็จะเป็น contribution ให้ bottom line กับทางผู้ถือหุ้นเนี่ย จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นเนี่ยมากกว่า เกือบเท่าตัว นะครับจากเกือบเกือบ เจ็ดพัน ขึ้นมาเป็นเกือบ หมื่นสามพัน นะเพราะราคาขายเฉลี่ยต่อไร่เนี่ยมันมีการปรับเพิ่มเครือครัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในมุมของตัว value เองเนี่ยมันก็ทำให้ให้เราเห็นภาพชัดแหละว่าในเชิงของ earnings เนี่ยว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแต่ว่าโอเคทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ investor ก็คงจะคาดหวังยอดขายที่ดินในระดับสูงด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเองก็ก็ไม่ง่ายแล้วก็เวลาบริษัทตั้งเป้าเนี่ยด้วยการที่ AMATA เองปกติเนี่ยเขาจะไม่ได้ตั้งเป้าที่ ที่โอเคแหละแม้ว่าจะมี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 การตั้งเป้าที่สูงอยู่หน่อยนึงแต่ว่าด้วยฐานที่มันสูงมากๆเราคิดว่าเขาคงไม่ได้ตั้งเป้าปีนี้จะมา สามพัน ละ สามพัน ไร่มันก็เลยจะทำให้ให้ sentiment ของของความคาดหวังของ investor เนี่ยน่าจะผ่อนคลายลงมาก่อนหน้านี้ที่เอ่อมีความ aggressive ค่อนข้างเยอะครับบอม
อืมโอเคได้ครับพี่โจพี่โจครับแล้วในประเด็นที่สองนะครับเรื่องของตัวภาพรวมของการขยายอ่าไม่ว่าจะเป็นคืออันอันนี้ก่อนผมก็จะถูกไหมพี่ว่า message ของเวียดนามเนี่ยเหมือนจะเป็น slightly positive เพราะตอนแรกเนี่ยโอ้โหเห็นงบช่วงที่ผ่านมาคือเวียดนามคือแบบ delay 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 เนี่ย อ่าเราจะใช้คำว่าหลังจากการเลือกตั้งของผู้นำทรัมป์ที่เราทราบผมในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้มันทำให้ความมั่นใจของการที่ delay แล้วมัน settle ในเวียดนามเนี่ยอาจจะเห็นขึ้นบางส่วนใน คิว สี่ และ คิว หนึ่ง น่าจะเห็นเพิ่มเติมขึ้นผมว่าจะถูกไหมครับ
ใช่ครับ จริงๆเอ่อ คือเนื่องจากการขายที่ดินเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้ recur เนอะคือหมายถึงว่ามันไม่เหมือนห้างสรรพสินค้าที่จะมีรายได้ที่แน่นอนมันก็จะมีความเหวี่ยงของมันบางไตรมาสขายลูกค้ารายใหญ่ได้มันก็จะกระโดดขึ้นบางไตรมาสขายลูกค้ารายเล็กเยอะหน่อยมันก็ลดลง
อืม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในส่วนของของเอ่อ reference และการ AMATA กับ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยของ AMATA เองลูกค้ารายใหญ่เข้าที่เวียดนามในไตรมาสที่สี่นะครับพอดีมันก็เลยทำให้ยอดเนี่ยเราคิดว่าน่าจะกระโดดขึ้นเยอะขณะที่
อืม
ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยยอดเนี่ย มีโอกาสที่จะเข้า quarter ที่หนึ่งปีนี้เพราะฉะนั้นปีที่แล้ว คิว สี่ อาจจะดู slow งั้นเดี๋ยวเดี๋ยว quarter หนึ่งเนี่ยอาจจะกลับกันว่าเอ้ยเวียดนามของ
อืม
ดับเบิลยู เอช เอ กลับมาขณะที่ AMATA อาจจะไม่ได้โตขึ้นต่อแต่ก็ยังยืนได้ในระดับ น่าจะเป็นหลักร้อยไร่ได้อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเทียบรวมๆแล้วเนี่ย sentiment ของปีนี้นะครับน่าจะดี ขึ้นนะครับกว่าปีที่แล้วในช่วงเก้าเดือนแรกที่ที่ดูเหมือนว่า demand มันจะหายไปจากประเด็นในเรื่องของการเมืองแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในเวียดนามครับผม
ใช่ ได้ครับพี่โจคำถามสุดท้ายครับ ราคาหุ้นทั้งคู่ปรับตัวลงมาในช่วงที่ผ่านมาซึ่งจริงๆก็มาจากสองมุมนะครับมุมนึงคือมันก็อาจจะเป็นผมผมมองอย่างนี้แล้วกันนะผมมองว่ามุมนึงเนี่ยพอเวลาหุ้นมัน perform ดีๆนะครับอย่าง AMATA ก็กำไรดีในช่วงที่ผ่านมา ดับเบิลยู เอช เอ ก็ขึ้นมาจากสี่บาทกลางๆขึ้นไปเกือบหกบาท AMATA ก็ขึ้นมาพอๆกันนะครับจากยี่สิบเอ็ดขึ้นไปเกือบๆสามสิบเนี่ยก็กำไรกันขึ้นมาสามสิบ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ผมก็เชื่อว่าโอเคพอตลาดรอบนี้มันเซเนี่ย
ครับ
ผมซึ่งผมกำลังจะพูดใน part กลยุทธ์นะครับว่าพอเวลากองมันถูก redeem แอล ที เอฟ ที่มันเยอะผิดปกติเนี่ย แน่นอนครับหุ้นที่ถูกกำไรในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นหุ้นที่กองบางกองก็อาจจะมีการเลิกพิจารณาในการขายทำกำไรกันได้นะครับซึ่งจริงอันนี้ไม่ได้ specific ไปที่ตัวใดตัวหนึ่งนะแต่เป็น across the board นะนี่คือเรื่องที่สองที่ผมมองนะครับส่วนเรื่องถัดมาก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าบางคนก็อาจจะมีความกังวลเรื่องของ global minimum tax นะครับว่าไอ้ตัว เอฟ ดี ไอ เนี่ยต่อการซื้อที่ดินเนี่ยมันจะลดลงไหมไม่เป็นไร คำถามคือณราคานี้ AMATA ที่ยี่สิบห้าบาทกับ ดับเบิลยู เอช เอ ที่ประมาณต่ำกว่าห้าบาทเนี่ยพี่โจคิดว่าให้น้ำหนักไปในฝั่งของการเก็งกำไรในฝั่งของการ rebound ผมเข้าใจถูกไหมครับ
เอ่อคือถ้าเกิดดูพื้นฐานเนี่ยมี upside ค่อนข้างเยอะนะครับยังไงเราก็เป็น outperform อยู่แล้ว
ใช่
คราวนี้เนี่ยสิ่งที่
อืม
ที่เอ่อบอมพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพี่ก็เห็นด้วยแหละว่ามันมีเรื่องอื่นที่มันนอกเหนือจากพื้นฐานนะเป็น timing เป็นเอ่อสถานการณ์ที่ที่บังคับอะไรต่างๆแล้วก็สองบริษัทนี้ก็จริงๆก็ต้องยอมรับเนอะว่าราคาหุ้นเป็น
อืมอืม
all time high เพราะฉะนั้นเองทุกคนก็มีกำไรหมดนะครับดังนั้นการที่ take profit บ้างบนสถานการณ์ที่ที่มีความไม่แน่นอนมาสูงเพิ่มมากขึ้นเยอะเนี่ยมันก็ทำให้ให้มันก็เป็นไปได้คราวนี้สิ่งที่ที่พี่อยากจะพูดนิดนึงก็คือว่าราคาหุ้นเนี่ยถือว่าถูกนะครับแล้วก็เอ่อ
อืม
operation ในเชิงของตัว business ก็ดีด้วยเพราะฉะนั้นเองจริงๆแล้วเนี่ยราคาหุ้นควรที่จะปรับเพิ่มขึ้นได้แต่คราวนี้คงจะต้องรอในในในประเด็นของทรัมป์นิดนึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะคือถ้าเกิดทรัมป์ท่านทำอะไรขึ้นมาที่มีผลกระทบต่อ
อืม
outlook ของ industry นี้ไอสิ่งที่เราเคยคาดหวังไว้ว่าเดี๋ยวจะมาเพิ่มอีกเยอะเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันไม่มาเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันก็จะทำให้ให้ให้พรีเมียมที่เคยมีเนี่ยหายไปเยอะแล้วก็ราคาหุ้นอาจจะถูก take profit ลงมาเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดประเด็นทรัมป์เคลียร์นะครับเราคิดว่าเดี๋ยวตลาดก็จะกลับมาเอ่อลงทุนในกลุ่มนี้เพราะว่าทุกอย่างมันดูดูค่อนข้างที่จะ solid มากๆแล้วก็เทียบกับตัว sector อื่นๆที่อยู่ในตลาดเนี่ยเราคิดว่ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเด่นเพราะเนี่ยตอนนี้เป็นประเด็นนี้ประเด็นเดียวนะครับว่าทรัมป์จะเข้ามาทำให้ในส่วนของตัว
อืม
outlook ของตัวธุรกิจนี้ใน regional นี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าซึ่งณขณะนี้เราก็อาจจะขอแอบแอบคิดไปว่าเอ่อโอกาสที่จะมีเนี่ยมันน่าจะน้อยหรือว่าถ้ามีมัน impact มันไม่น่าจะกระทบในวงกว้างนะครับก็อาจจะแอบแอบคิดว่าเอ่อมีโอกาสที่ราคาหุ้นน่าจะ rebound มากกว่าเพราะว่ามันมันมันไม่มี sector ไหนที่มีความชัดเจนในในเชิงในเชิงของ operation เท่านี้นะครับถ้ามันไม่มีประเด็นทำครับผมครับ
โอเคขอบคุณมากเลยครับพี่โจวันนี้สวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ